Some call it. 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 It's the crossfire. Mommy, I can't control my passion for you. 'Cause in my world you're still my summer boo, summer boo. And I just can't that she's feeling so
สวัสดีครับพบกับพวกเรารายการ
หลังคาแดง
วันนี้พวกเราอยู่กันที่
สวนน้ำเดอะซันลำพูน
วันนี้เรามีเทปพิเศษ
พิเศษใส่ไข่หรือเปล่า
2 ฟองทุยไอสัตว์วันนี้เราออกมาต่างจังหวัดกัน
ไกลมาก
ไกลมาก
ที่ไหน
ลำพูน วันนี้เรามาแบบมีความพิเศษ เรามาในรูปแบบของพี่เลี้ยงนางงามธิดาลำไย
ลำพูน
ลำพูน วันนี้จะมีกิจกรรมอะไรให้นางงามของเราเก็บตัวมั่งเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่ามีกิจกรรมอะไรมันๆมั่งเย้ อ่ะไอ้เว้ยที่เนี่ยเขาให้ทำความสะอาดตัวก่อนมึงก็ล้างหน้าเขาให้ล้างหน้าก่อนโอเคลงได้
เอ้าทำไมกูล้างหน้า
ก็ให้ล้างหน้าก่อนไงถูกแล้ว
แล้วมึงล้างตีน
อ่ะสำหรับตอนนี้พวกเราก็อยู่ในบริเวณสวนน้ำแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไม่เป็นพิธีกรเดี๋ยววันนี้เราจะกลายร่างเป็นเจ๊ถ้าเรานับ5 4 3 2 1ก็กลายเป็นเจ๊เลยส่วนวันนี้เราจะมีพิธีกรหญิงแทน
ค่ะ
เราจะแนะนำทุกท่านพบกับน้องหญิงเล็กค่ะ
หญิงเล็กค่ะวันนี้มาอยู่ตรงไหนคะหญิงเล็กอ่ะ
เอ้า อยู่ทางโน้นค่ะเอาขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ค่ะ
Mommy, I can't control my passion for you. 'Cause in my world you're still
สวัสดีค่ะ หญิงเล็กนะคะ วันนี้นะคะก็ได้รับหน้าที่มาเป็นพิธีกรรับเชิญนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ ตอบสิคะพี่
ส่วน เยี่ยวอีอุยมันก็ตอบไปสิ
ทำงานบ้างอะไรบ้างเราวันนี้เราอยู่ที่ไหนคะพี่อุย
เราอยู่ที่สวนน้ำเดอะซันค่ะ
แล้ววันนี้นะคะเราก็มีกิจกรรมพิเศษนะคะ ก็คือเราจะมาเก็บตัวนางงามลำไย
เป็นนางงามลำไยค่ะ
ใช่แล้วนะคะ ก็จะมีกิจกรรมมากมายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าสาวๆคนไหน ชื่ออะไรบ้างนะคะ แล้วก็เขามีความสามารถด้านไหนบ้างนะคะ แล้วก็มีความน่ารักยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ
ไปดูกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาแนะนำตัวแนะนำชื่อของนางงามลำไยกันนะคะ เริ่มต้นด้วยหมายเลขหนึ่งค่ะ หมายเลขหนึ่ง สวยงามมาก อันนี้ชื่ออะไรคะหมายเลขหนึ่ง
ลำเพลินค่ะ
รำเพลินค่ะ และหมายเลขสองค่ะ
หมายเลขสองมาแล้ว
หมายเลขสองหมายเลขสองชื่ออะไรคะ
อะไรนะคะลำดวนค่ะ
ลำดวนค่ะ หมายเลขสามค่ะ
เหมือนเขาจริงเลย
หมายเลขสามค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อลำยองค่ะ
ลำยองค่ะ หมายเลขสี่ค่ะ
หมายเลขสี่ค่ะ
หมายเลขสี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อลำไยค่ะ
ลำไยค่ะ และหมายเลขสุดท้ายหมายเลขห้าค่ะ สัมภาษณ์ชื่อ อะไรคะ
ลำค่ะ
ลำค่ะออกเสียงยากมาก ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าสาวๆเขาจะเล่นเกมอะไรยังไงบ้างค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมให้นางงามลำไยได้เล่นกันนะคะกิจกรรมนี้นะคะก็คือจะเป็นกิจกรรมที่วัด สรีระความแข็งแกร่งของร่างกายของนางงามทั้ง5คนนะคะโดยให้นางงามเนี่ยมาอยู่บนนี้ทรงตัวให้นานที่สุดนะคะใครอยู่ได้น้อยที่สุดคนนั้นจะถูกทำโทษ การทำโทษของเราก็คือจะมีแพรรองเท้าเนี่ยแหละค่ะจะฟาดให้หัวสั่นเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มด้วยหมายเลขหนึ่งเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ เอาแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่แบงค์กับพี่อุยนะคะจะเป็นคนนับนะคะ อันนี้ยังนะคะยังนะคะ พร้อมหรือยังคะ หมายเลขหนึ่งพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วค่ะ
ครับ 1
1 2 3 4 5เอ๊
2
หมายเลขหนึ่งอยู่ที่5วินาทีนะคะ หมายเลขสองค่ะ ลำดวนเดี๋ยวดูนะคะ ลำดวนได้กี่วิ4วินะคะ หมายเลข3ลำย ยองค่ะ2 วิเท่านั้นค่ะ หมายเลข4ลำไยค่ะ
I can't control my passion for you. 'Cause in my world you're still my summer
5 วิค่ะ หมายเลข5ล้ำลำค่ะ
These feelings away. I said, mommy, you're an obsession I'm addicted to.
6 วิกับล้ำลำค่ะ
My body's calling you.
ลำยองค่ะลำยอง3 วิ เชิญเลยค่ะลำยอง
Some call it.
ค่ะต่อไปจะเป็นบทลงโทษนะคะซึ่งน้องเบอร์2นะคะน้องลำยองของเรานะคะก็เป็นผู้ที่อยู่บนยางได้น้อยที่สุดนั่นคือ3 วินะคะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าเขาจะถูกลงโทษยังไงค่ะ1 2 3ค่ะกิจกรรมต่อไปนะคะจะเป็นกิจกรรมท้าให้สาวๆวิ่งสถานน้ำนะคะใครที่วิ่งเร็วที่สุดมาถึงฝั่งก่อนคนนั้นนะคะจะปลอดภัยจากการลงโทษการลงโทษจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะและระหว่างที่เขาวิ่งมาเนี่ยก็จะมีพี่แบงค์และพี่อุยนะคะเป็นอุปสรรคค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ สาวๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วฟังสัญญาณนะ ยัง ฟังสัญญาณฟังสัญญาณ เอาละนะหนึ่ง หนึ่งเร็วไปกลับไปก่อน หนึ่งสองสาม อุปสรรคมาแล้วครับโอ้ยหมายเลข1ของเราหมายเลข5เอาละลอยมาแล้วลอยมาแล้ว เอาละล้ำลำล้ำลำล้ำลำปลอดภัยแล้วค่ะล้ำลำปลอดภัย นี่คือผู้ปลอดภัยของเรานะคะ และเราก็รู้แล้วว่าใครจะเป็นคนถูกทำโทษวิ่งมาไม่ถึงถูกทำร้ายต่างหากแล้วเดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเขาจะถูกลงโทษไงบ้าง ตามที่ตกลงกันไว้นะคะผู้แพ้จะต้องถูกเขวี้ยงลงน้ำและผู้แพ้ของเราก็น้องลำยองเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวเรา น้องลำยองพร้อมหรือยัง ต้องพร้อมแล้วค่ะ เอาค่ะจัดท่าเลยจัดท่า ลำยอง ค่ะผ่านไปแล้วนะคะสำหรับ2กิจกรรมของนางงามลำไยนะคะเดี๋ยวกิจกรรมที่3นะคะเดี๋ยวเราจะพานางงามลำไยเนี่ยไปเล่นกิจกรรมข้างนอกเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราได้ขึ้นมาจากสระแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามีอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะ กิจกรรมสุดท้าย ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ ก็คือวัวกระทิงนั่นเอง เดี๋ยวสาวๆนะคะ ก็จะมา ฝึกทักษะของร่างกายนะคะ เดี๋ยวพี่แบงค์นะคะ จะเป็นคนเทสให้เราดูก่อนนะคะ ว่าเล่นยังไงนะคะ ค่ะและนี่ก็คือวิธีการเล่นที่พี่แบงค์ทำเป็นตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวสาวๆจะไปเล่นกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูบทลงโทษนะคะของนางงามลำไยนะคะ เบอร์1นะคะคือผู้ที่ทำคะแนนน้อยที่สุดค่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่เครื่องเล่นทาคาน่านะคะสาวๆทุกคนจะเล่นกันรวมกันหมดเลยเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
New York, it's time to rewind.
เจอกันใหม่นะคะ โซน5บ๊ายบาย
Bigger than the trunk on a Volvo. All them all black with the rose gold.
Let's go, go. She don't know. Underneath the bed in the polo. Bigger than the trunk on a Volvo. All them all black with the rose gold.